สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมสูตรทำ3ดาวบ้านเลเวล9เป็นการใช้สูตร โกวิเป็ก สูตรนี้สามารถที่จะหยิบไปใช้ในวอลลิกได้นะครับ แก้วจะทำการโจมตีให้ชม2ตา ตาแรกเราจะปล้นโดยไม่ใช้ฐานแคนและไม่ใช้น้ำยาครับ ส่วนตาที่2เราจะปล้นแบบจัดเต็ม เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ แก้วจะตีให้ชมกัน ถามว่าโจมตียังไง เราเลือกที่จะเข้านะครับด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะเป็นด้านซ้ายบน ขวาบน ซ้ายล่าง ขวาล่างครับ เลือกเอานะครับว่าจะเข้าด้านไหน จากนั้นนะครับ แก้วส่วนใหญ่เนี่ย แก้วจะแนะนำไปที่เข้าทางฝั่งที่มีปราสาทแคนนะครับ ปราสาทแคนอยู่ด้านไหน เราจะเข้าด้านนั้นเลย โอเค ก็จะเข้าใช่ไหมท่านผู้ชมสามารถที่จะเปิดกำแพงได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้แผ่นไหวลงไป4ขวดเลย หรือผู้ชมจะใช้ระเบิดเปิดกำแพงก่อนครับ แล้วก็ปล่อยแผ่นไหวด้านในได้เหมือนกัน จากนั้นนะครับ แก้วจะทำการใช้โกเลมลงไปด้านบน แล้วก็ด้านขวาครับ จากนั้นปล่อยพ่อมดลงไปสักประมาณ3ตัวครับ เพื่อที่จะตัดทางด้านข้างก่อนเลย เราก็จะรอแป๊บหนึ่ง โอเค ด้านข้างพังนะครับ ปล่อยเปก้าลงไปหมดเลย ปล่อยคิง ควีน แล้วก็ปล่อยพ่อมดที่เหลืออยู่ลงไปนะครับ เราจะปล่อยยาบ้าลงไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะยังไม่ปล่อยก็ได้เหมือนกัน แก้วจะรอแป๊บนึงละกัน ให้เปก้าเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปด้านใน จังหวะนี้นะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับ ที่ด้านล่างเลยนะครับ ที่เปก้าเนาะ จะได้โจมตีได้ไวขึ้น และเราก็อาจจะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีนะครับ เพิ่มเลือดไปที่พ่อมดก็ได้เหมือนกัน เพราะพ่อมดเนี่ยเป็นตัว support ครับ ซึ่งแก้วแนะนำเลยนะครับว่าการที่เราจะเล่นนะครับ ถ้าเราเข้าฝั่งทางปราสาทแคนนะครับ ถ้าเจอฐานแคนที่เป็นสายอากาศ เราสามารถที่จะกำจัดสายอากาศได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มังกรไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของมังกรอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ พ่อมดจัดการได้นั่นเอง แล้วก็มี queen นะครับที่จัดการได้ แต่แก้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับกับด้านในเนาะ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะปล่อยไปที่พ่อมด เพื่อที่จะให้พ่อมดนะครับได้รับการเยียวยา จากนั้นก็รอชมเนาะ แก้วไม่ได้เอาในวัวมานะครับ มันอาจจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะกับการปล้นเนี่ย ที่แก้วเล่นให้ดูนะครับ มันน่าจะง่ายกว่า แต่มันก็สามารถที่จะหยิบไปใช้นะครับ ไปทำสามดาวกันได้ แต่แก้วแนะนำนะครับว่าท่านผู้ชมจะตีบอลจริงๆครับ แนะนำให้ขอฐานแคน ไม่ว่าจะได้เลเวลสูงเลเวลต่ำนะครับ อย่างน้อยให้ขอไป ถ้าได้ฐานแคนครับ มันจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับ อาจจะทำให้เราเก็บ3ดาวได้ชิวๆเลย แต่ถ้าผู้ชมไม่มีฐานแคนครับ เราอาจจะพลาด อาจจะได้1ดาว 99% ครับ หรือว่าไม่ได้3ดาวนั่นเอง ฉะนั้นก็แนะนำนะครับว่าขอฐานแคนไปปล่อยระเบิดลงไปเนาะ ระเบิดก็เหลืออยู่ด้านท้ายนะครับ โดยด้านล่างครับมีคิงโจมตีอยู่ อ้าวปล่อยระเบิดไปช่วยนะครับ แต่คิงเดินหนีไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี queen เคลื่อนที่ไป queen ตายลงไปนะครับ แต่คิงยังไม่ตายเนาะ ถ้าชมให้ดีนะครับ อาจจะเหลือพ่อมดไว้สัก2ตัว เก็บเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย ถ้าเป็นการปล้นสามารถที่จะเอาทางฝั่งของพ่อมดมาโจมตีได้นะครับ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่ทันเวลา คิงของแก้วนะครับ ก็จะเคลื่อนที่นะครับไปด้านล่าง ตอนนี้เราได้มา2ดาว 99% คิงก็ใจเย็นใจเย็นนะครับแต่เวลาทันแน่นอน คิงเคลื่อนที่มานะครับก็จะซัดเข้าไปที่กระต๊อบช่างก่อสร้างแล้วเราก็ได้มา3ดาว 100% เต็มเดี๋ยวเรานะครับไปดูตาต่อไปไปดูกันว่ามีฐานแคนจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากหรือไม่ ไปลุยกันเลย ตาที่2แก้วจะปล้นโดยใช้ฐานแคนและน้ำยานะครับซึ่งแก้วขอหมูป่ามา6ตัวแล้วก็ใช้น้ำยาค้างคาวนะครับมา1ขวดเดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน เจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่แก้วอยากจะตีให้ชมกันมาดูกันว่าแก้วจะเล่นยังไงเนาะโดยการที่เราจะเข้านะครับเหมือนเดิมแก้วก็จะเน้นไปที่ทางฝั่งของ ปราสาทแคนครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยให้โดนด้านบนได้นะครับมันก็จะเข้าไปได้แล้วก็ระเบิดนะครับเราใช้ตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวแก้วจะปล่อยลงไปนะครับซึ่งหมูป่าเราจะเก็บไว้ใช้กลางเกมครับไม่ด่วนใช้ก็จะปล่อยแผ่นไหวลงไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวแก้วจะให้ดู โอเคมันก็จะเปิดกำแพงด้านบนได้นั่นเองจากนั้นนะครับเราจะปล่อยโกเลมไปด้านขวา1ตัวแล้วก็ด้านซ้าย1ตัวนะครับปล่อยระเบิดลงไปเลย ก็ให้เทคกับดักก่อนนะครับว่ามีกับดักไหมดูเหมือนว่าจะมีฐานแคนครับเป็นบอลลูนให้ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับอันนี้แก้วไปตรงกลางนะทางเราอาจจะออกข้างครับก็จะปล่อยลงไปใช้ยาบ้านครับแล้วก็ยาพิษไปที่บอลลูนแก้วลงยาพิษไปช้าไปนิดนึงเนาะแต่บอลลูนครับไม่ใช่เลเวลที่โหดเท่าไหร่เนาะก็เลยทำให้เราครับง่ายยิ่งขึ้น จากนั้นครับเราจะใช้หมูป่าตรงไหนเราจะปล่อยหมูป่าลงไปด้านบนก็ได้หรือด้านล่างก็ได้ครับซึ่งแก้วขอปล่อยไปด้านล่างละกันแล้วก็จะเลื่อนไปดูด้านบนครับโดยค้างคาวเนี่ยแก้วมาเฉยๆนะแต่ผู้ชมก็สามารถที่จะมีเทคนิคการเล่นกับค้างคาวได้ครับถ้าป้อมพ่อมดพังลงไปหมดครับสามารถที่จะปล่อยค้างคาวได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะบ้านเก้าแก้วก็ไปเจอมาเนาะโอเคถ้าหมูป่าเคลื่อนที่ไปก็จะเคลื่อนที่ไปด้านบน แก้วก็จะปล่อยค้างคาวไปด้านขวาละกันแล้วก็ใช้ skill มาลิกทูดานครับเพื่อที่จะให้คิงเข้าไปในนะครับแล้วก็เป็นตัวล่อเป้าไม่ให้ค้างคาวของเรานะครับถูกโจมตีตอนนี้หมูป่าเคลื่อนที่ไปนะครับแก้วว่าไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านแบบไหนนะครับสำหรับบ้านเลเวล9สูตรนี้สามารถที่จะเอาอยู่นะครับเอาอยู่แต่เพียงแค่วางแผนให้ดีนะครับว่าจะเข้าได้ไหนยังไงก็ในวอเนาะเรามีเวลา 24 ชั่วโมงครับให้เราได้วางแผนกันครับฉะนั้นไม่ต้องด่วนลงครับชมมีเวลาเยอะนะครับถ้าหากผู้ชมมีเวลาสามารถที่จะวางแผนได้นะครับว่าเราจะเข้าได้ไหนยังไงนะครับจะปล่อยแผ่นดินไหวตรงไหนก่อนและจะปล่อยเปก้ายังไงนะครับปล่อยพ่อมดยังไงวางแผนดีๆนะครับรับรองว่าผู้ชมจะไม่พลาด3ดาวแน่นอนนี่เป็นสูตรที่แก้วมาฝากกันครับท่านผู้ชมเอาไปใช้ในวอลลีกและได้3ดาวนะครับสามารถที่จะกลับมากดไลค์ให้แก้วได้นะครับสำหรับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ